ได้ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ SIRIKANYA พาเลาะ วันนี้เรามาเลาะกันที่น้ำตกคลองลานนะคะ
ไปจาก
เราถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือจอแตกนะคะ ให้ทุกคนได้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วซื้อบัตรนะคะ แล้วก็เป็นจุดคัดกรองนะคะ ทางเข้า
ก็ได้ยินอยู่แล้วเขาห้ามเล่นน้ำ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกที่นะคะ คือโซนกางเต็นท์เยอะมากค่ะ อันนี้ก็มีคนเริ่มมากางเต็นท์ คนกลับก็มี คนที่เพิ่งมาก็มี เนี่ยค่ะ โซนกางเต็นท์ของน้ำตกคลองลาน ติดลำธารเลยนะคะ ยาวไปเลย มีโซนสวยๆให้ถ่ายรูป
ตำ
มีสกายวอล์กให้ด้วย
ตำอะไร
เนี่ยค่ะ อุ้ยทำดีมากเลยอะเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะเนี่ย อันนี้เพิ่งมีสกายวอล์กให้เดิน มีสกายวอล์กให้เดินด้วยค่ะทุกคน
ไปวอล์กวอล์ก
<laughs> ก็ตรงนู้นไงเป็นสกายวอล์ก ตรงนี้ก็จะเป็นป้อมยาม แล้วก็เป็นโซนจุดจอดรถนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เข้าไปข้างในนู้นเห็นขาวๆ ก็จะเป็นน้ำตก หัวขี้นกหน่อยนึง <laughs> ขี้นกเกาะอยู่หน้ารถ สวยมากนะคะทุกคน ใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนแนะนำนะคะ น้ำตกคลองลาน น้ำเยอะมาก ยืนไกลๆยังเย็นเลยค่ะ